สวัสดีครับ วันนี้ลุง ริวจะมา แนะนำฮะ เดี๋ยวนะ แตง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 แนะนำวิธีการลบอันนี้นะครับ ลบโลโก้ เมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ที่แล้วเราไปถ่ายที่ตู้คอนเทนเนอร์มานะครับ มันก็จะมีโลโก้อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ แล้วอะไรยังไงทำไม มันคืออะไร โอเค มาแล้ว นี่นะครับ ที่เราไปถ่ายตู้คอนเทนเนอร์มา แล้วมันมาติดโลโก้ตรงนี้ บางคนอาจจะไม่รู้แล้วก็ลบไม่เป็น ทำยังไงดี เดี๋ยวให้ดูวิธีการง่ายๆภายใน 3 วินาทีครับ ขั้นตอนแรกนะครับ Ctrl J ผมว่าเวอร์ชั่นผมใช้อันนี้ของ Adobe เวอร์ชัน2020 Adobe Photoshop 2020 นะครับ สำหรับใครที่ เช่าโปรแกรมรายเดือนนะครับ ก็น่าจะได้เวอร์ชันนี้ หรือใครที่เก่ากว่านี้มันก็ไม่ การทำงานก็ไม่ค่อยต่างกันเดี๋ยวให้ชมวิธีที่ 1 ใน 3 วินาทีนะครับ ดูนะครับ สมมติขอซูมเข้ามาใกล้ก่อน Ctrl T Ctrl บวกนะครับ Command บวก ลองดูตัวนี้ก่อนแบบง่ายๆอย่างเงี้ยเช่นอย่างเงี้ย Ctrl ลบ ก็ อันนี้นะฮะ ก็มาเลือกเลย ไม่รู้ว่า ใครมีวิธีการ อื่นไหม แต่ผมเห็นผมลองทดลองแล้ววิธีการนี้มันก็เนียนตายนะ มันก็แบบดูง่ายด้วยเห็นไหม อันนี้ใช้เครื่องมือนี่นะครับ Patch Tool นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเข้ามาเลือกที่ Edit นี่ครับ Content Aware Fill เนี่ย แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้มาให้ นี่นะครับ ผมก็เลือกเป็นออโต้นะ อันนี้มัน 2020 ลองดูนะครับว่ามันได้ไหม กดโอเคเลยครับ ปุ๊บ อ้าว เห็นไหมครับ แค่นี้เอง คลิกเดียว 3 วินาที แล้วดูภาพอื่น ในขณะที่เราพอเราเลือกพื้นที่นะครับ ไอ้ตัว cursor ข้างบนก็จะหายไปแล้วเห็นไหมลองดูตัวนี้ครับ เดี๋ยวนะให้ดูอีกวิธีหนึ่ง เมื่อกี้ผม edit content aware fill ใช่ไหมคราวนี้ผมจะไม่ทำอย่างนั้น คราวนี้ อาจจะทำแบบวิธีการแบบอาจจะเป็นเวอร์ชันเก่าก็ได้นะ อย่างเงี้ย เราเลือกตัวนี้นะครับ Patch to เราเลือกตรงสมมุติเราเลือกตรงนี้ใช่ไหมครับเราเลือกตรงนี้ อ๋ออันนี้มันคาตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็เอาทิ้งก่อนสมมติ ว่ามันยังอยู่โอเคอันนี้คือจะเลือกวิธีการเก่านะครับ อย่างนี้ นี่ครับก็คือเลือกหาพื้นที่ที่มันใกล้เคียงนะครับ หาพื้นที่ที่มันใกล้เคียงแล้วเราก็วาง ตรงไหมใกล้เคียงไหม ดูเส้นนะครับ ถ้าเราไม่พอใจแล้วก็ทำใหม่ก็ได้ นะดูเส้นประมาณนี้ถ้ามันไม่สวยงาม อันนี้ก็ทำอีกรอบก็ได้ทำให้มันแบบเนียนให้มันดูเนียนตาขึ้น เนียนตาขึ้นหน่อยนึง อาจจะไม่มากนะครับอันนี้คือวิธีที่2นะเห็นไหม Command D มัน ก็พอใช้ได้ มันก็พอใช้ได้นะครับ แต่ผมว่าวิธีการ อันนี้ดูเนียนตากว่าดูนะฮะ edit content aware fill ครับอันนี้เวอร์ชัน2020 นะ แล้วก็กดเลยครับ โอเคปุ๊บ อ้าว <laughs> ลืมสร้าง โอเคดูไหมเอาใหม่ไม่เป็นไร เนียนไหม แค่นี้เอง ลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดูลองไปทำดู เดี๋ยวผมจะอันนี้เดี๋ยว ลองทำดู แล้วเดี๋ยวผมก็รวม layer ก่อน Command J ออกมา ผมจะ นี่ครับ ถ้าปกติถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันเก่าผมก็จะ อันนี้เลย ผมก็จะ ชอบเลือกพื้นที่เอง แล้วก็ย้ายมัน แต่เวอร์ชันใหม่มันง่ายกว่าอันนี้วิธีการของ เวอร์ชันเก่า วางไว้สถานนี้มันใกล้ๆกันหน่อย แต่มันไม่ค่อย ดูแล้วไม่ค่อยเนียนตา ถ้าใครมีเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่ก็ใช้เวอร์ชันใหม่ดีกว่าอันนี้เวอร์ชันเก่านะครับ อันนี้สาธิตให้ดูถึงเวอร์ชันเก่า ประมาณนี้แต่มันไม่ค่อยสวยนะ มันดูถ้าเกิดซูมไปใกล้ๆแล้วมันรู้ไง มันรู้ โอเค คราวนี้ดูเวอร์ชัน ปี 2020 นะครับ ฟ้า Edit Content Aware Fill กดโอเคเลยปั๊บ เห็นไหมเนียนตาก่อนเยอะเลย ส่งไปดู เป็นไง ดูเนียน ลองไปทำดูครับง่ายๆ ใน 3 วินาที โอเคขอบคุณครับ